กับสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะกับพบพ่อกับสองสาวหลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันมื้อนี้กะ สบายดีเด้อมาสุกคน โดย สบายดีเด้อสาวฝน
แขนแล้วกันลูก เจ้าผูกให้บ่แขนไทย ผูกแขนให้น้องไทย เจ้าผูกเจ้าก็ผูกให้โม่นะ
เขาก็ถูกให้เจ้าบ่ใช้เงินกันเลยติ
ใช้มนต์อยู่แล้วกันเจ้าให้ผูกใส่ลายเด้ มันจะได้เติมนี้
ได้เงินใหม่ใส่งาม
ยาว ยาว
พี่แรกเงียบคือพ่อพี่แรก ให้เงินทำอะไรมาเทมาเด้อมีแต่คนหักคนแพงใส่คุณต่อสู้เด้อ เบิ่งแย่งผู้เฒ่าไม่เฒ่า โอ้ยน้องผู้ป้าจับกล้องให้พ่อพี่น้องเลย
มาผูกแขนก่อนลูก แขนก่อน เอาไว้
อืมสบายดี สบายดีเด้อนางสบายดีเด้อมาทุกคน
เพื่อนใหม่แล้วก็มีแห้งได้
อันนี้ก็น้องสมโอเนาะ มันนี้ก็มาผูกแขนมาลูก
ให้ฟังความเด้อ
มื้อนี้ฮักเห็นน้องสมโอเขากล้องสลา
เราบ่ได้ บ่สู่เขาบ่ จักเดียว
สบายดีเด้อ เอาสบายดีเด้อ
เจ้าสบายดี
สบายดีเด้อสบายดี
มามาผูกแขนเนาะวันนี้เนาะ
โดยมาผูกแขน
เป็นเรือนใหม่
เออ
สบายดี
โอ้ยสบายดีผู้ทางนั้นโดยโดย
สบายดี
ไปสองคน
มาแม่มา
แม่บัว
สบายดี
เอาสบายดี
ดีแห้งหายคนนี้เด้อ
ผู้ดีผูกบ่ใส่เงินกันเลยติ ใส่เงินสองคนเลยได้มันเงินเลย
แห้งได้บัดนี้เด้อ อย่าลืมแม่มวยเด้อบัดนี้
ผูกให้วัดสุขุทุกคนเนี่ยบ่
มื้อนี้มาแต่เช้าเนาะ
เนี่ย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้
เอออะไรนะอันนี้เดี๋ยวจะออกข้างนอกกัน
อ
จ้าให้พันย่อข่าวย่อน้ำ
โอ้
แค่ เงินไหลกอง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
สบายดีเด้อ
อย่าห้างมามา นำนำมหาเศรษฐี
น้ำมา โดย น้ำมาเด้อ
ให้เป็นเศรษฐีคือเพิ่นนี่เด้อ
มาจากน้ำมาจะทีกินเลยกว่า
ที่มึงรู้สิ
แกะไปแกะไป
โอ้ทางน้องมอมเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อน้องมวยมันนี่มาเป็นเด็กเสิร์ฟน้องปูป้าโอ้ยเสิร์ฟดีๆก็ได้ <laughs> ต้องเสิร์ฟต้องเต้นพร้อม
นั่นแหละผูกแขนให้น้องหลอดกันจับให้แม่
โอ้ เอาดื่มน้ำกันไหม ทางประผัดผูกแขนเนาะจะที่ย่างไปแค่นี้เนาะ
ไปสิย่างไป
ไปนะแม่คนหลีกไงแล้ว
บ่จื้อบ่จื้อ
ไปในเด้
ขนมอยู่บ่ล่ะเบ้อ
อกันบาทนี่เนาะ
เดี๋ยวอยู่บ่ล่ะเด้อน้องเมย์เอามื้อนี้มื้อจบมื้องามขึ้นเรือนขึ้นซ่านขอ
สองคนเอิ้นเอิ้นแอดรถมาเนี่ย
ฮะ
ให้ค้ำให้คูณเด้อ
ผมขับรถแท็กซี่มากินเนี่ย
โอ้ไปเอิ้นผู้ขับรถแท็กซี่มากินข้าว
ใส่เลยฮะ
โดยโดยโดย
นี่ให้ร่ำให้รวยเด้อ
จะไป
อย่าเพิ่งขับไว้แน่หิวเขา
โดยโดยเดี๋ยวจะเอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำกัน
ไม่ อย่าบังไม่ให้ผูกแขนจ้ะ
บังบ่ได้
อ่าผู้ใดก็มาแสดงความยินดีนำน้องเมย์ยังมาเอ้ยไปเอิ้นน้องกินข้าวรถเขียวเด้อลูกเด้อ
สบายดีเด้อน้องแต่นั่งน่ะ
น้อง
เลย มานำน้องมื้อนี้
ตั้งสิกินข้าวตั้งสิผูกแขนที่อ้ายเพิ่นซื้อปิ้งไก่มา
เด้อน้องเมย์ที่ตั้งใจกันมา
ก็เดี๋ยวจะกินลวงเข่าเลย
เด้อ
ไอ้ช่าง
เอาไอ้บ่รู้
ทีเดียวกินลวงเข่าแล้ว กินยังเข่า
เขียนเจ้าผู้ใหญ่แท้
กินได้เพื่อสิได้มากินนั่น
ให้ทางนี้ให้ร่ำให้รวยให้คำคูณคูณขึ้นเด
ปี ปีถ้าเจ้าไป้
อ
โอ้โดนหลายหลายปี
อ่าบ่แม่นปีบ่โควิดบ่มาคราวนี้โดนบ่สิเมื่อ
สองสามปี อ่าสิมือมืออื่น
อย่าอย่าสิต้นลายโรงเรียนค่ะ
โอ้ ผูกให้หมูบ่นี่หมูบ่นี่
เรียนแล้วก็สิมือเลย
โอ้โดยโดยโดยสีเศร้าสาวสีเศร้าต้นแล้ว
โดย
เจ้า
<laughs> มันยังก็ว่าใหม่ดูนาง
อย่าอย่าสิต้นเฮียนหลาย
อ๋อ
แซ่บไหม
เจ้าเจ้า
ตามสบาย
เป็นไรไม่เท่า
ค่ะคุณสบายดี
ดีใจบ่
ดีใจ
โดย
กินกินเดี๋ยวไปกินนะ
ดีใจนำเด้อเลยขึ้นเงินใหม่เลย
ดีใจดีใจ
โดย
ทางมีดีได้
โดย เอาเฮากับแขกผู้มีเกิบ <laughs> สมมุติเฮากับแขกผู้มีเกิบเฮาก็นั่งก่อนเด้อ
ฮะ
เฮากับแขกผู้มีเกิบนั่งก่อนเด้อ
มาสิสะนะ
ได้แล้วสำนีกะเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกันเด้อ
นั่งครับ
มากินข้าว
สบายดีมาได้กินข้าวเด้อพี่น้อง
เป็นเฮือนใหม่
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้เรือนใหม่
สบายดีเด้อกินข้าวเด้
กินข้าวคำคูณเฮือนใหม่เนาะ
อ คำพูดหุ่นสุนเด้อคำเพื่อนหุ่นลงเพื่อนลูกเพื่อนหลาน
เรือนใหม่
คุณทำไม
มาสะบน
ไม่ยังนะ เออเอามา นี่ นี่มันนี่แน่ ยายเด้อมันบ่ไหวยายยายไหวโผล่อะไรเด้อ
อุ้ยต่อ
อืม
อย่าว่าจีนนั่นมาเด้อ
มันก็หมด
เอาไว้ก็ได้
ก็ได้มาอะไรกิน
เมื่อจะสัมปีแดงนะ
อืม อืม
คือวิ่งมา
อืม
แฉะเนาะอ่ะ แฉะ แม่มากินข้าว กินข้าวบ่
มาให้เขาเนาะ
มา
เออถ้าบุญมันเขา
มามามา ไปบน ผักผักผัก
โอ้ก็คือคือผักแท้
ผักเนาะ
มันจะสร้างรู้ทันแล้วแล้วแปดคนเก้าคนละ
กินนะกินข้าวมากินนะ กินข้าว
ฮะ อืมสั่งหมดได้
กินข้าวแล้วอิ่ม
เออป้ากินเขา
เมื่อคำคืนเนี่ย คำคืน นำเที่ยว
ไม่ช่วยทำเมาเงินล่างไง
เป็นยังไง
บ่
สะบุญกินข้าว
มามา
มาไหม
จับ เดี๋ยวจะจับเองเนาะ
ข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นยังบ่ได้มาบ่ได้เนี่ย
เอาแบบ
เห็นแต่ตอนเรานอนนี่นะ
โดยเนาะขอมาขอบใจหลายเด้อ
อืม
คำคุณคำคุณไปกัน
มาเปิดกล้องก็เต้นกินเลย
อ่ะ เป็นอะไรเฮ้ยแซ่บบ่
ก็เปิดรีบอะ
เอา
ฮะ
ก็กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่เจ้ากะ
เราก็จะเปิดนี่แต่เต้นสิกินอะไรแล้วเต้นเห็น
กินกันไหมเฮ้ยหรือว่าเจ้ากินหลินอยู่บ่เมื่อกี้ สบายดีเด้อพ่อตา
เออสบายดี
เลย แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โดย
ด้วยถังกระดาษ
ไปหาทางน้องสมโอก่อน เป็นอะไรน้องสมโอแซ่บแซ่บบ่
แซ่บ
แค่มันจะมานั่งกินนั่ง
เป็นไรมาอยู่เฮือนใหม่นี่
สบายอยู่อยากจะล่มเอาไป
<laughs> ลมแห้งเนาะ
คนหัว โดยคนหัว
ฝนหัวบ่
หัว
เปียกหมดเลยบ่
เปียก แต่ว่ามันมันมันพระมันคือแน่เลยหัวแน่
อืม มันพระเขา อืม
กันที่นั่งแล้วกันที่นั่งแบบ เดี๋ยวแม่ ให้ลูกกิน
<laughs> เป็นตาย้านแห้งนี่ได้เมื่อวานนี่กะ
นี่แหละ
กับมื้อเช้านี่เนาะ
แม่นเลย
หืม มื้อนี้เฮ็ดหยังจ้ะมื้อนี้ ไปกันเด้อสมอ
โดย สบายดีเด้อ
เป็นอะไร แซ่บอยู่บ่กับข้าว
ม่วน แซ่บอยู่โดย
มาแต่เช้าบ่
แม่นมาแต่แต่ฝนตก
โอ้โดยโดย เดี๋ยวไปทางในก่อน
โดย
อิ่มแล้ว สบายดีเด้อ เป็นอะไรมาห้องนี้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดี
ในแถวน้องไทย ผู้ใดแถวนี้เนาะอือหือ
ไปบ้านเฮานี่แหละ สบายดีเพิ่นแน่นั่งกินโยยอยู่
<laughs>
เองนะบอก
สบายดี
โดย
นึกมา
กำลังจับ
กินแล้ว
กำลังจับกินที่หนู
<laughs>
อยู่ว่าเอาเด้อหลังๆคนละสดอยู่ว่าว่า
โดย โอ้มียังกันนะฮะฉันมากินผักแท้พวก
เอ้ายกกินข้าวหันอยากกินข้าวแล้วมันบอกให้กินจะมันไปใส่แม่มันน่ะ
กินข้าว อ่า ลงไปหลุมไปใส่ ไปเทือน
น้ำมนต์ น้ำมนต์เอ้ย น้ำมนต์ น้ำมนต์กินข้าววะ
เดี๋ยวหาแม่แม่ของห้องน้ำจะสดสองชั่วโมงแล้ว
อันนี้ลูก โอ้ยไม่ได้ของถึงเนี่ยเนาะ มายายคุณแน่หนึ่ง ยาย
โดยเนาะอ่ะ กินให้แซ่บๆเด้อไปก่อน <laughs> ป้าดเป็นยังเนี่ย ข้าว เออตอนเป็นหวานกินเพื่อนนะบ่ มาเล็กจะเศร้าเนาะ
นั่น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 
มือ
มึงไหนอีบ้าอีน่า
โดยอ่ะสบายดีเด้อนางเด้อ
สบายดี
อยู่ดีมีแห้งคำคูณเด้อ
โดยอยู่ดีมีแฮ
โดย
ง ขอบใจเด้อสาวหลาที่มากินกันไปน้องเมโดย
โดยโดยบ่เป็นหยัง ขอบใจคือกัน
อ้าวข่อยมีดแล้ว
เอา
พี่
พักอยู่สวรรค์นี่
เจ้า
สบายดีเด้อบ่เสียง
อีชี้ยังไปเบี้ยงมืออื่น
โดยสบายดี
สบายดีเด้ออ้าย
บาดี
โดยอ่ะสะบุญเฮาก็สิได้จบคลิปแล้วโดย
ฮะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะกะเด้อ
โดย
โดย
เจ้าบ่เห็นว่าพระเอกข่อย
เอาบ่แล้วพระเอกยังบ่เห็นเลยสบายดีเด้อ
ข่อยอุตส่าห์จิแนะนำตัวให้เจ้าอยู่ยังบ่ถาม
เปิดโต๊ะอย่างเป็นทางการแล้ววะเนี่ย
เจ้าข่อยอยากให้เจ้าฮู้ได้เจ้าไปพ่ออยู่กลางทางนี่จ้ะ
โดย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 สิจื้อไว้ดอกเนาะเปิดโต๊ะอย่างเป็นทางการเลยเนาะ โดยโดย อ่ะเฮาก็สิได้ขอโตจบคลิป
โดยโดยสบายดี
อ่ะสบายดีเด้อ โดย โดยเนาะสลากก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พอพี่น้อง โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี